สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก สโมสรแมนซิตี้เตรียมคว้าฟิลลี่กอร์แมนดาวรุ่งวัย 15 ปีของลีดยูไนเต็ดมาร่วมทีมด้วยค่าตัวเป็นสถิติของเกาะอังกฤษ The Atlantic สื่อชื่อดังรายงานว่าแมนซิตี้กับลีดยูไนเต็ดสามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกันในการย้ายทีมของกอร์แมนด้วยค่าตัว 7 หลัก ซึ่งเป็นสถิติของนักเตะอายุเท่านี้ กอร์แมนได้รับการจับตามองอย่างมากในฐานะหนึ่งในดาวรุ่งพรสวรรค์สูงของอังกฤษ และเพิ่งประเดิมลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน 16 ปีเมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งตอนนั้นเจ้าตัวอายุเพียง 14 ปีเท่านั้น ดาวรุ่งจากค่ายเอลแรนโรดที่เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นเจ้าของสถิติผู้เล่นอายุน้อยสุดยิงได้ 2 ประตูในนัดเดียวของศึก premierleague U18 ที่อายุ 14 ปีกับ 326 วัน ทั้งนี้กอร์แมนยังมีสัญญาเป็นเยาวชนฝึกหัดกับลีดยูไนเต็ดและจะไม่สามารถเซ็นสัญญาอาชีพได้ก่อนอายุครบ 17 ปีในเดือนกันยายนปี 2025 มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา ย้อนรอย 4 เกมก่อนที่แมนซิตี้ยุคเป๊ปโดนสอยอย่างน้อย 4 ลูกใน premierleague แม้ว่าที่ผ่านมาเชลซีจะดูมีฟอร์มดีขึ้นมาบ้าง แต่คงมีไม่กี่คนที่คิดว่าพวกเขาจะถึงขั้นสามารถเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์เสมอกับแมนซิตี้ 4-4 ในเกม premierleague อังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้ เพราะเรือใบสีฟ้าเป็นทีมที่แข็งแกร่งสุดๆ ทั้งด้านเกมรุกและเกมรับ ผลงานดังกล่าวทำให้นี่ถือเป็นครั้งที่ 5 ในประวัติศาสตร์ที่มีทีมสามารถเจาะตะข่ายแมนซิตี้ภายใต้การคุมบังเหียนของเป๊ปกัวร์ดิโอลาในเกม premierleague ได้อย่างน้อย 4 ลูกในเกมเดียว และวันนี้เราจะมาย้อนไปดูกันว่า 4 หนก่อนหน้านี้เกิดจากฝีเท้าของใครบ้าง เริ่มต้นกันที่ทีมแรก การพบกันระหว่างแมนซิตี้พบกับเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 เมื่อวันที่ 27 กันยายน ปี 2020 แมนซิตี้มีคิวลงเล่นเกมลีกนัดที่ 2 ของฤดูกาลด้วยการเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ ซึ่งหลายคนฟันธงตั้งแต่ก่อนเกมว่าแมนซิตี้จะเก็บ 3 แต้มไปครองได้ โดยในนัดแรกพวกเขาก็บุกไปชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ด้วยสกอร์ 3-1 เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านั้นได้ อย่างไรก็ตามมันกลับกลายเป็นว่าวันนั้นเลสเตอร์โชว์ฟอร์มได้สุดยอดจนสามารถบุกไปชนะทีมของกวาร์ดิโอลาได้ถึง 5-2 โดยที่เจมี่วาร์ดี้หัวหอกของเลสเตอร์คือพระเอกของเกมนั้นด้วยการกดแฮตทริกได้ ส่วน 2 ประตูของเจ้าถิ่นมาจากริยาสมาเลสและนาธานอาเกสถิติเกมต่อมาการพบกันระหว่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 ก่อนถึงเกมเมื่อวันที่ 14 มกราคม ปี 2018 แมนซิตี้มีฟอร์มในลีกที่ยอดเยี่ยมมากๆ จนไม่แพ้ใครเลยกับการลงเล่นในลีกทั้งที่เตะไปแล้วถึง 22 เกม แบ่งเป็นการชนะ 20 หนกับเสมอ 2 นัด ด้วยเหตุนี้มันจึงไม่น่าแปลกใจที่หลายคนจะยังยกให้แมนซิตี้เป็นต่อ แม้ว่าในเกมลีกนัดที่ 23 ของฤดูกาลพวกเขาต้องไปเยือนลิเวอร์พูล แต่สุดท้ายหงส์แดงก็ยัดเยียดความปราชัยในลีกนัดแรกของซีซั่นนั้นให้กับแมนซิตี้ได้สำเร็จด้วยสกอร์ 4-3 ด้วยประตูจากออกเลสแชมเบอร์เลน โรเบโต ฟิมิโน ซาดิโอ มาเน่ และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ส่วนคนทำประตูของทีมเยือนมีลีลอยซาเน่ บาดาโดซิวา และอิลคายกุนโดกันสถิติเกมต่อมาการพบกันระหว่างแมนซิตี้พบเอเวอร์ตันในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 กวาร์ดิโอลายังไม่คุ้นกับฟุตบอลอังกฤษเท่าไหร่ในซีซั่นแรกของเขาของการคุมทีมแมนซิตี้จนทำให้มีหลายเกมที่ผลการแข่งขันถือว่าน่าผิดหวัง ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเกมลีกนัดที่ 21 ของฤดูกาลในวันที่ไปเยือนเอฟเวอร์ตันวันที่ 15 มกราคมปี 2017 เกมนั้นแมนซิตี้ทำผลงานได้แย่ทั้งในด้านเกมรุกที่เจาะตะข่ายเอฟเวอร์ตันไม่ได้แม้แต่ลูกเดียวซ้ำร้ายเกมรับก็เละตุ้มเป๊ะจนเสียประตูให้กับเอฟเวอร์ตันถึง 4 ลูกด้วยกัน โดยในเกมดังกล่าวผู้ทำประตูประกอบไปด้วยโรเมอู ลูกากู เควิน มิราราส โทมัส เดวิด และอเดโมลา ลุกแมน ซึ่งนั่นก็ถือเป็นการแพ้ในเกมลีกนัดที่ 2 จาก 3 เกมหลังสุดของแมนซิตี้ในช่วงนั้นด้วย สถิติต่อมาการพบกันระหว่างแมนซิตี้พบเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 หลังจากแพ้เชลซีคาบ้านมา 1-3 เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม ปี 2016 กวาร์ดิโอลาก็หมายมั่นปั้นมือที่จะแก้ตัวให้ได้ในเกมลีกนัดต่อมาที่ทีมของเขาต้องยกพลไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งตอนนั้นหลายคนก็เชื่อว่าพวกเขาจะคืนฟอร์มเก่งได้ น่าเศร้าที่ความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลสเตอร์ซิตี้เล่นได้ดีจนนำห่างออกไปก่อนถึง 4-0 จาก 3 ประตูของวาร์ดี้และอีกหนึ่งลูกของแอนดรูว์คิงโดยที่แมนซิตี้มาได้ 2 ประตูช่วงท้ายเกมจากอเล็กซานเดอร์โคลารอฟกับโนริโตแต่มันก็เป็นเพียงแค่ประตูปลอบใจสำหรับพวกเขาเท่านั้นก่อนที่เลสเตอร์จะชนะไปด้วยสกอร์ 4-2 มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เจมี่ คาร์ราเกอร์ อดีตกองหลังคนดังมองว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีโอกาสในการท้าชิงแชมป์ premierleague กับแมนซิตี้ได้ แต่ทีมแชมป์เก่ายังคงเป็นทีมที่เหนือกว่า ทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาบุกเสมอเชลซี 4-4 ทำให้เก็บเพิ่มเป็น 28 คะแนนนำหน้าลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลเพียงแต้มเดียวในตอนนี้ ซึ่งอดีตกองหลังหงแดงมองว่าทีมเก่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมและท้าทายตำแหน่งแชมป์แต่ตัวเต็งยังคงเป็นทีมเรือใบสีฟ้า โดยเจมี่ คาร์ราเกอร์ได้ให้ความเห็นเอาไว้ว่าทำไมลิเวอร์พูลไม่ควรจะอยู่ในจุดนั้น และเชื่อว่าพวกเขาสามารถแย่งแชมป์ได้ พวกเขาเป็นทีมเดียวกันที่ผลักดันแมนซิตี้อย่างแท้จริงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นี่คือลิเวอร์พูลชุดใหม่ แต่พวกเขาเข้าใกล้แมนซิตี้มากที่สุดในฤดูกาลนี้ แต่ยังคงคาดว่าจะได้เห็นแชมเปี้ยนทีมเดียวกับเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ผมยังคงคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในระดับที่เหนือกว่าลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลในตอนนี้ นั่นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอีก 4 หรือ 5 เดือนข้างหน้า ทีมเหล่านั้นอาจจะเติบโต แน่นอนว่าลิเวอร์พูลมีนักเตะใหม่หลายคน แต่กับซิตี้มีความรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เห็นซิตี้ของจริงในฤดูกาลนี้ และพวกเขายังคงเป็นจ่าฝูงของลีก เจมี่ คาร์ราเกอร์กล่าวกับ Sky Sports มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา คิดกันให้ปวดหัวทำไมคำว่าแผนการเล่นของฟุตบอลสมัยนี้จึงซับซ้อนกว่าเดิมหลายเท่า ย้อนกลับไปเมื่อปลายปีที่แล้ว มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชคนเก่งของอาร์เซนอลเคยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเมื่อถูกถามถึงแผนการเล่นที่เขาจะใช้ก่อนเกมชนะแมนยูไนเต็ด 3-1 ใน premierleague เอาไว้ว่า เขาต้องใช้ถึงมากกว่า 30 แผนในการลงสนามแต่ละนัด โดยมิเกล อาร์เตต้าได้กล่าวเอาไว้ว่า เราพูดถึงแผนการเล่นในมุมมองที่แตกต่างกัน วันก่อนที่เจอฟูแล่มเราใช้ 36 แผนการเล่นที่แตกต่างกันในเกมนั้น เกมที่เจอแมนซิตี้เราใช้ 43 แผน ผมไม่รู้ว่าเรากำลังพูดถึงแผนการเล่นอะไรกันอยู่ สำหรับผมมันเป็นสิ่งที่แตกต่างกันมากจากสิ่งที่พวกคุณมอง ทุกเกมมันเป็นคนละเรื่องกันเลย มิเกล อาร์เตต้ากล่าว สำหรับแฟนบอลที่คุ้นชินกับคำว่าแผนการเล่นในความหมายถึงระบบแบบ 4-4-2 4-3-3 หรือ 4-2-3-1 อาจจะรู้สึกประหลาดใจกับคำตอบเหนือคาดของอาร์เตต้าแต่เมื่อดูจากระบบการเล่นของหลายๆทีมชั้นนำในยุคปัจจุบันจะเห็นได้ว่าฟุตบอลในยุคปัจจุบันมันกลายเป็นแบบนั้นจริงๆ ภาพการขยับเซนเตอร์ฮาล์ฟขึ้นไปยืนเป็นกองกลางหรือฟูลแบ็กที่วิ่งเข้าไปทำประตูบริเวณกรอบเขตโทษเป็นสิ่งที่เราพบได้เห็นอยู่ทั่วไปในการถ่ายทอดสดแต่ละสัปดาห์ทุกวันนี้ แล้วทำไมจึงเป็นเช่นนั้น หรือว่าจุดเริ่มต้นมาจากเป๊ปกัวเดโอลานับตั้งแต่ยุค 2010 เป็นต้นมา ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป๊ปกัวเดโอลาคือโค้ชที่ผู้อยู่ในแวดวงฟุตบอลทุกคนแทบยอมรับว่าเก่งที่สุดในโลก ความสำเร็จของเขาไล่ตั้งแต่บาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิกมาจนถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปัจจุบัน คือพิมพ์เขียวที่กุนซือลูกหนังหลายคนพยายามเดินตามรอย ไอเดียที่เคยแปลกใหม่ในตอนแรกๆที่เป๊ปนำมาใช้ก็ถูกลอกเลียนแบบจนแทบจะกลายมาเป็นมาตรฐานใหม่ในฟุตบอลยุคปัจจุบัน จริงอยู่เป๊ปไม่ใช่สุดยอดอัจฉริยะที่คิดค้นทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง เขามีอาจารย์ในเชิงลูกหนังมากมายที่เขาได้ไปเรียนรู้และปรับนำมาใช้ให้เข้ากับแนวทางของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นโยฮันคราฟ ควนมาริโย หรือมาเซโล บิเอลซา แต่กวาร์ดิโอลาคือคนที่ประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรมที่สุด จึงไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดแต่อย่างใดที่ไอเดียของปรมาจารย์ลูกหนังเหล่านั้นจะมาผลิผลออกดอกในทุกวันนี้ ความสำเร็จของเป๊ปทำให้ฟุตบอลทุกวันนี้เรียกร้องการใช้เท้าได้ดีจากผู้รักษาประตูทำให้ทีมจะประสบความสำเร็จในระดับสูงต้องมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลเฉลี่ยอยู่ที่ราวๆ 60%ขึ้นไป รวมไปถึงการขยับฟูลแบ็กเข้ามายืนกองกลางหรือที่หลายคนเรียกกันว่า invert fullback และสิ่งที่ทำให้แผนการเล่นที่มีพิมพ์เขียวมาจากเป๊ปกัวเดโอลาต้องมีความซับซ้อนวุ่นวายขนาดนั้น มาจากไอเดียหลักแค่คำเดียวนั่นคือ positional play สิ่งที่เรียกว่า positional play นั้นมีอยู่ในวงการฟุตบอลมาตั้งแต่ยุค 1970 นับตั้งแต่ตอนที่ไรนุส มิเชลคุมอาแจ็กและทีมชาติเนเธอร์แลนด์ โดยไอเดียหลักสำคัญที่สุดของมันคือการพยายามทำให้ทีมของตัวเองได้เปรียบทางด้านจำนวนเหนือคู่แข่งในพื้นที่นั้นๆ ทีมที่จะใช้ positional play จะต้องทำตามกฎที่ผู้จัดการทีมเซตขึ้นมาอย่างเคร่งครัด และฝึกซ้อมซ้ำไปซ้ำมาในสนามซ้อมจนชำนาญเพื่อขยับตำแหน่งไปตามสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้ฝั่งตัวเองได้เปรียบอยู่เสมอ ซึ่งตรงจุดนี้เองที่ทำให้สิ่งที่เรียกว่าแผนการเล่นในแบบที่เราคุ้นเคยในอดีตมันไม่ได้เป็นเหมือนที่เคยเป็นอีกต่อไปแล้ว เราจึงได้เห็นทีมที่จัดผู้เล่นตัวจริงด้วยแผน 4-3-3 แต่ในระหว่างการแข่งขันกลับตั้งเกมขึ้นมาด้วยกองหลังแค่ 3 คน ขณะที่นักเตะอีกคนซึ่งอาจจะเริ่มด้วยการยืนเป็นฟูลแบ็กขยับเข้าไปเป็นกองกลาง หรืออาจจะได้เห็นกองกลางตัวรับที่ถอยไปตั้งเกมร่วมกับเซนเตอร์ฮาล์ฟแต่ดันแบ็กทั้งสองฝั่งขึ้นไปยืนสูงไม่แตกต่างจากปีกทั้งหมดคือการปรับใช้ผู้เล่นให้เหมาะสมสำหรับแต่ละสถานการณ์ และจะแปรเปลี่ยนไปตามรูปแบบแท็กติกของคู่แข่ง เพื่อสร้างความสับสนและกุมความได้เปรียบเวลาแข่งขันนั่นเอง และ positional play คืออนาคตของวงการลูกหนังหรือไม่ หากเรามองดูบรรดากุนซือยุคใหม่ที่ได้รับการยกย่องและประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ ไม่ว่าจะเป็นเป๊ปกัวร์ดิโอลา มิเกลอาร์เตตา แอนพอสเตโคกู หรือแม้กระทั่งชาบีอลอนโซของไบเออร์เลเวอร์คูเซนทุกคนที่กล่าวมาล้วนแต่มีไอเดียเรื่อง positional play อยู่ในแผนการเล่นด้วยกันทั้งสิ้น อย่างไรก็ดีการลงเล่นแบบ positional play นั้นเรียกร้องคุณภาพจากนักเตะค่อนข้างมาก พวกเขาต้องมีความเข้าใจในเกมสูง รู้ว่าแต่ละสถานการณ์จะต้องทำอย่างไรให้เหมาะสม รวมถึงต้องมีทักษะการเอาตัวรอดและการจ่ายบอลไปหาตำแหน่งที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว พูดง่ายๆคือนักเตะทุกคนในสนามจะต้องเข้าใจแท็กติกได้เป็นอย่างดี และยังต้องมีทักษะเพียงพอที่จะนำไปปฏิบัติได้จริงในเกมอีกด้วย นั่นจึงทำให้แม้ positional play จะเป็นแนวคิดที่หลายทีมชั้นนำเอาไปปรับใช้และนำไปปฏิบัติจริงในสนามจนประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย แต่ก็ยังมีสโมสรและโค้ชอีกจำนวนไม่น้อยที่ยังคงยึดมั่นกับแผนการเล่นในรูปแบบเดิม โดยเฉพาะกับทีมในระดับล่างๆของตารางคะแนน เพราะพวกเขาไม่มีทรัพยากรที่เพียงพอที่จะใช้รูปแบบการเล่นที่ซับซ้อนขนาดนั้นเอง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ